ถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสไปเที่ยวล่องเรือสำราญ เวลาเปิดประตูห้องเข้าไประวังตกใจนะครับ เพราะเราอาจจะได้พบเจอกับสัตว์มากมายหลากหลายที่ทำมาจากผ้าเช็ดตัว บางตัวก็น่ารัก บางตัวก็แอบน่ากลัวอยู่เหมือนกัน โดยบริษัทเรือสำราญอย่าง Carnival Cruise Line มักถูกกล่าวถึงว่าเป็นผู้ที่ทำให้ศิลปะนี้โด่งดังอย่างมาก และที่น่าแปลกใจกว่านั้นคือเรื่องนี้มีคนไทยอยู่เบื้องหลังด้วย ในปี 1997 Carnival Cruise Lines มีนโยบายให้ room steward ตกแต่งเตียงของแขก โดยให้ใช้ผ้าขนหนูของเรือ และหนึ่งใน room steward เหล่านั้นเป็นคนไทยที่ชื่อว่าคุณลุงไพฑูรย์แสงสี ตอนที่บริษัทบอกให้ใช้ผ้าขนหนูก็ไม่ได้บอกว่าจะให้ทำเป็นรูปแบบไหน ทีม room steward ก็ได้ทำเป็นตุ๊กตาผ้าขนหนูขึ้นมา ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ทำให้แขกประทับใจได้ไม่น้อย บางครั้งแขกก็จะถามว่ามีหนังสือสอนวิธีพับไหม หรือบางครั้งคุณลุงไพฑูรย์ก็จะได้รับเลือกให้เป็นคนสาธิตการพับผ้าขนหนูด้วย จนกระทั่งในปี 2001 ที่ลุงเขาเริ่มรู้สึกอิ่มตัวกับอาชีพ room steward บนเรือสำราญ เขาจึงคิดที่จะทำหนังสือสอนวิธีพับตุ๊กตาผ้าขนหนู และก็ได้คิดค้นรูปแบบการพับใหม่ๆเพิ่มเติม จนมีมากกว่า 40 แบบ จากนั้นก็ตีพิมพ์เป็นหนังสือสอนวิธีพับตุ๊กตาผ้าขนหนูเล่มแรกของโลกในชื่อ Towel Creations และในปี 2004 ลุงเขาก็ได้จำหน่ายหนังสือนี้ให้กับ Carnival Cruise Line กว่า 100,000 เล่ม และหนังสือเล่มนี้ก็ถูกเผยแพร่ในวงการอุตสาหกรรมการเดินเรือสำราญนั่นเองครับ ส่วนใครอยากดูคุณลุงไพฑูรย์พับตุ๊กตาผ้าขนหนูด้วยตัวเอง สามารถไปดูได้ในรายการ Super 60 Plus ของ Workpoint ได้นะครับ แกเคยไปออกอยู่